ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้า MRT สนามไชยนะครับ สวยงามขนาดพี่น้องครับ นึกว่าอยู่ในท้องพระโรงนะฮะ ว้าว สุดยอด สวยงามนะฮะ MRT สนามไชยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องเฮาเลาะชมนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ MRT สนามไชยนะฮะ เบิ่งความสวยงามของสถานีรถไฟนะครับ เนี่ยพี่น้องครับ โอ้โห ว่าแม่นอยู่ท้องพระโรงนะฮะ บริเวณด้านข้างนะครับ นี่ก็คือเฮ็ดแบบกำแพงนะครับ กำแพงวังเลยพี่น้อง นี่ฮะ ถ้ามีบอกนี่มีฮู้จักได้ว่าสถานีรถไฟนะครับ ว้าว สวยงามขนาดพี่น้อง MRT สนามไชยนะครับ มีอยู่สถานีเดียวนี่แหละครับ ดูครับ ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยว่าเป็นสถานีรถไฟ MRT นะครับ ว่าแม่นท้องพระโรง ว่าแม่นพระราชวัง โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ จะมีผู้คนมานั่งเล่นนะครับ มานั่งพัก ลงจากรถไฟแล้วก็นั่งพักก่อน เอาภาพเอาบรรยากาศซะก่อนนะครับ ถ่ายภาพเซลฟี่นะฮะ กับความสวยงามของสถานีรถไฟ MRT สนามไชยนะครับ ว้าว สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย นั่นมีแต่คนถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่นะครับ ควบคู่กับสถานีรถไฟนะครับ แอร์ก็เย็นเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย มานั่งพักอยู่นี่นะฮะ ภาพบรรยากาศนะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ของสถานีรถไฟนะครับ นี่ครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ จุดที่ขุดพบนะครับ ตอนที่กำลังก่อสร้างนะครับ ก็เป็นจุดขุดพบแบบฐานรากของท้องพระโรงนะครับ พี่น้องครับ นี่จะมีสกายวอล์กนะครับ นี่มีสกายวอล์กด้วยนะครับ นี่จะเป็นขุดค้นโบราณคดี ขุดคุ้ยประวัติศาสตร์นะครับ นี่เป็นสกายวอล์กทางย่างทางเดินนะครับ นี่คือภาพที่เขาได้ขุดเจอในครั้งแรกนะครับพี่น้อง นี่คือจำลองมานะครับ สกายวอล์กครับ สกายวอล์กกับเตี้ยๆ หน่อยนะครับ นี่จะมีภาพประวัตินะฮะ ที่ขุดพบตอนก่อสร้างทางรถไฟนะครับ มีหลุมเสานะครับ หลุมเสาของวัง นี่ก็จะเป็นแผนผังนะครับ นี่มาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนี้คือขุดพบนะครับพี่น้องครับ นี่ นี่สิ่งที่ขุดพบนะครับ มีเกิบม้านะครับ เครื่องไห เครื่องปั้นดินเผา เครื่องโบราณนะครับ เป็นขวดน้ำหงน้ำหอมนะครับ พี่น้องครับ นี่เป็นขวดน้ำหอมสมัยแต่ก่อนนะครับ เป็นเครื่องเคลือบ ก็มีฮอยแตกฮอยหยังอยู่ แต่ว่ามาซ่อมแซมแล้วครับ เอามาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ สิ่งที่ได้ขุดพบตอนที่ก่อสร้างนะครับ นี่ครับ โอ้ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ สุดท้ายนี้ผมก็เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งประมาณนี้นะครับ สุดท้ายผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปครับ สวัสดีครับผม